เบรกสุดท้ายของเสรีดราม่าและเป็นเบรกสุดท้ายของปีนี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ตอบ เอส เอ็ม เอส การ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ ครับ Facebook เสรีดราม่านะครับมาครับ อาจารย์กับคุณก๊อฟยิงคำถามและ ตอบคำถามทำให้นึกตามเหตุและผลฟังแล้วอ๋อนี่ชื่นชม นั่งอมยิ้มไปขอบพระคุณมากค่ะ <laughs> ก็ได้พูดเรื่องนี้ เอออาจารย์ว่าไงอาจารย์ว่ายังไงคะปีหน้าฟ้าใหม่
ก็ดีใจไง
ขอให้อาจารย์และอ๋อส่วนใหญ่ก็อวยพรและทีมงานแหละอ่ะและคุณก๊อฟและทีมงานสุขภาพดีขอบพระคุณมากครับ
ขอให้พรนี้กลับไปสู่คนที่ให้เรานะคะ
ใช่ ยังไงขอให้อาจารย์และทีมงานประสบแต่ความสุขเออ
เช่นเดียวกันค่ะให้คนดูเรามีความสุขเช่นกันนะคะ
ใช่ ใช่ อาจารย์คิดอย่างไรกับผู้หญิงอายุหกสิบทำไมครับ
อ่าฮะ
แก่กว่าสะ หกสิบกว่ามีสามีเป็นเกย์มีลูกโต
อ่าฮะ
แล้วยังมีกิ๊กอายุเท่ากันอีก
ใครมีกิ๊กอะตกลง
คือ
ตกลงผัวไปมีกิ๊กหรือว่าเมียไปมีกิ๊ก
ผัวเออหรือว่าผัวเป็นเกย์งงไปหมดแล้ว
คือมีผัวเป็นเกย์เนี่ยรู้
อ่าและและอีผัว
แต่บอกว่าแล้วยังไปมีกิ๊กเนี่ยหมายความว่าผัวที่เป็นเกย์ไปมีกิ๊กหรือว่าผู้หญิงไปมีกิ๊ก
อีผัว ไปมีกิ๊กใช่ครับ สามีเนี่ยอยู่ๆเป็นไปเป็นเกย์แล้วเป็นมีกิ๊กอายุเท่ากันอาจารย์ทำยังไงดีอายุหกสิบแล้ว
ก็ต้องอยู่ว่าตัวเราเนี่ยยังมีความต้องการอยู่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าเรามีความต้องการอยู่แล้วถูกแบ่งปันอย่างนี้เราก็คงบอกว่าเออเลิกกันไปดีกว่า
อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีต้องการแล้วก็โอเคแยกห้องนอนกันแล้วกันชีวิตใครชีวิตมันแต่อย่าทำอะไรให้มันทำให้ลูกเต้าต้องอับอายขายหน้า
เนาะ แล้วกันเนาะต้อง
ทำอะไรสักอย่างให้มันเป็นความลับกันแล้วกัน
โตปูนนี้แล้วมันต้องแบบ คิดเยอะๆเนาะกับการทำอะไรแบบนี้เอาใจช่วยแล้วกันความหลากหลายทางเพศมันเริ่มเป็นที่ยอมรับมากในยุคของคนที่อายุเยอะๆอาจจะหนักหนาสาหัสหน่อยนะครับ
แต่หกสิบกว่าแล้วมันก็น่าจะ ยุติได้แล้วมั้ง
เนาะ ทำใจแล้วกันให้งั้น
จะอะไรกันนักหนาเนาะ
อ่ะข้อความต่อไปครับเชิญครับอาจารย์ครับผมคบผู้หญิงคนหนึ่งหกปีทำไมได้เวลาอยู่อยู่ใกล้กันดูเหมือนเธอไม่จริงใจอ๋อเวลาอยู่
อ่าฮะ
ออกจะเห็นแก่ตัวด้วยผมทำไงดีคบมาหกปีแล้วอาจารย์
ก็เหมือนกับนางเอกในละครช่วงนั้นเนี่ยที่พี่ยังถามว่าพระเอกรักไปได้ยังไง
ครับ อืม
คือเธอเห็นแก่ตัว เธอเอาแต่ใจตัวเองเธอยกตนข่มท่านเธออยากทำอะไรเธอก็ทำเธอไม่เคยสนใจว่าสิ่งที่เธอทำจะทำให้ใครเดือดร้อนหรือไม่
ครับ
พอพระเอกไปรักเธอพี่ยังบอกว่าเอ๊ะตรรกะของพระเอกอยู่ตรงไหนสมองเสื่อมหรือยังไง
เนาะ
รักคนอย่างนั้นได้ไม่รู้สิคนเราถ้าเกิดเราคิดว่าเขาไม่ดีเนี่ย นะไม่ใช่ว่าไม่ดีเลวทรามอะไรไม่ใช่นะ
ครับ
คือเขาไปกับเราไม่ได้เนี่ยเราจะอยู่กันด้วยกันทำไมนะครับพี่บอกแล้วคนเราเวลาเลิกกันไม่ต้องไปบอกว่าใครเลวหรือใครไม่ดีนะคะให้บอกว่าเธอไม่ใช่
อ่า สำคัญ ใช่ เนาะจริงๆหกปีเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเห็นธาตุแท้วิธีการกันก็ได้แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก่อนจะตัดสินใจเลยลองบอกเขาไหมล่ะว่าเขาเรารู้สึกอย่างนี้เขาอาจจะปรับก็ได้
เราก็ต้องบอกว่าที่เราอยู่ด้วยกันมาหกปี
ครับ
ได้สังเกตสังกาหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
เรารู้สึกว่า
อืม
ณเวลานี้เนี่ย คุณกับเราเนี่ย คุณไม่ใช่คนสำหรับเรา
เออ เนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะถลำลึกไปกว่านี้ก่อนจะมีลูกมีเต้าก่อนที่เราจะเอาชีวิตที่ของเราที่เหลืออีกเกินกว่าครึ่งมาทิ้งตรงนี้เนี่ยเราต่างคนต่างให้โอกาสซึ่งกันและกันดีไหมไปเถอะไปหาโอกาสกันใหม่นะ
อ่า
ก็ไม่ได้อยากว่าคุณผิดอะไรนะคะแต่ว่าดูแล้วคือคุณไม่ใช่
อ่าลองดูครับลองปรับตัวดูถ้าไม่ได้จริงๆอย่างที่อาจารย์บอก แยกกันดีกว่า
พี่บอกแล้วผิดถูกเถียงกันได้นะผิดถูกเถียงกันได้แต่ไม่ใช่ไม่ต้องมาเถียง
เนาะ ถูกต้องอ่าเชิญข้อความต่อไปเลยครับ อาจารย์ตอบจนหมดข้อสงสัยเลยค่ะไม่รู้แหละเรื่องอะไร <laughs> ก็บอกแล้วว่าเทปสุดท้ายต้องแซบคุณผู้ชมอาจารย์แซบจริงๆอ่ะข้อความต่อไปมา คนเราสมัยนี้อาจารย์ครับมันไม่มียางอายหรือไงคะอาจารย์ทำไมเขาทำอะไร
ก็เขาโค่นต้นยาง
ถึงได้ด้าด้านแก้ผ้าตะพึดตะพือนี่ไง
เขาโค่นต้นยางทิ้งไปหมดแล้ว
ใช่
<laughs> มันก็เลยทำให้ยางไม่ค่อยมี
ยางเนี่ยน้อยที่ก็ว่ากฎหมายก็ทำอะไรเขาไม่ได้ค่อยได้อย่างที่อาจารย์ว่าด้วย
คือกฎหมายมันก็เบาเกินไปและที่สำคัญ
ใช่ ครับ
พี่ขอยืนยันนะ
ครับ
พ่อแม่บางคนจำนนต่อความชั่วของลูก
ไม่ได้สั่งสอนลูกเพราะตัวเองก็ไม่รู้จะทำยังไงก็จำนนกับมันไป
ใช่ มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นป้าแล้วก็เลี้ยงหลานชายแล้วมีผู้หญิงชอบมาหาหลานชายที่บ้านเขาก็ไม่อยากจะไปว่าหลานชายเพราะเห็นเป็นผู้ชายได้เปรียบก็อยากจะให้ทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
ห้ามหน่อยอ่ะห้ามปาม
ว่าว่าว่าลูกเขาเอออ้ามเขาก็โทรไปบอกแม่ผู้หญิง
แม่ผู้หญิงพูดว่า
พูดบอกว่า เออมันไปที่เดียวก็ยังดีกว่าไปหลายที่ช่วยดูมันหน่อยก็แล้วกัน
เอาตายแล้ว
เนี่ยเขาพูดอย่างนี้จริง
อืม
และอีกบ้านหนึ่งก็เอ่อพ่อแม่สองคนกำลังด่าลูกที่เที่ยวเก่งลูกผู้หญิงเที่ยวเก่งมากมันก็จึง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 เถียงเถียงเถียงพ่อว่าไงรู้ไหมเออไม่อยากจะพูดแล้วแม่ยังไงก็จับถุงยางใส่กระเป๋ามันไม่ได้กัน
เห็นไหมนี่คือลักษณะของพ่อแม่ที่จำนนต่อปัญหาลูก
จำนน อีกคนหนึ่งพ่อเป็นหมอ
ครับ อ่าพ่อเป็นหมอ
มีลูกทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ครับ
เขาบอกว่าใครจะไปทำอะไรใครเขาพูดคำหยาบเลยนะกับใครที่ไหนก็แล้วแต่ ผู้หญิงห้ามท้องผู้ชายห้ามทำใครท้องใครไปทำใครท้องหรือใครท้องมากูเตะ
อืม คืออยากทำอะไรก็ทำเลยเราแม่ระวังตัวเองแล้วกัน
คือไม่ห้ามเรื่องผู้หญิงจะรักนวลสงวนตัวหรือเปล่าผู้ชายจะไม่ให้เกียรติผู้หญิงจะไปทำลูกใครก็ยังไงก็ตามไม่ว่ากันแต่อย่าไปทำให้ใครเขาท้องแล้วมาทวงและในขณะเดียวกันผู้หญิงก็อย่าท้องมากันแล้วกันถ้าเกิดท้องมามีเรื่อง นี่คือ การที่แสดงว่าพ่อแม่จำนนต่อความเลวของลูก
นี่ครับเป็นพ่อ
เด็กผู้หญิงที่แต่งตัวพี่พี่เห็นที่ อาร์ ซี เอ นะพี่ก็เคยพูดกับลูกน้องว่าเอ้ยเด็กพวกนี้นี่มันกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ไงถึงแต่งตัวอย่างนี้ได้ปรากฏพี่ไปพัทยา
ครับ
ไปกินอาหารร้านหนึ่ง
ครับ
ขณะที่กำลังกินอยู่กับลูกน้องเห็นครอบครัวมามีพ่อมีแม่มีมีลูกสาวลูกชายมา
ครบ
อีลูกสาวแต่งตัวต่อหน้าแม่แบบนั้นพี่บอกเออกูเลิกคิดแล้วเมื่อก่อนเคยคิดว่าพ่อแม่มันตายแล้วมันถึงแต่งปรากฏนี่มันแต่งอยู่กับพ่อกับแม่มันซึ่งทำให้พี่นึกถึงหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งลูกสาวเดินลงมาจากบันไดพ่อนั่งอยู่บนโซฟาอย่างเงี้ย
เนาะ
go change ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้
อ่า
เธอไม่สามารถจะออกบ้านด้วยชุดนี้ได้ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ไม่งั้นไม่ออกจากบ้าน
นี่คือพ่อแม่ผู้ไม่จำนนต่อความ ไม่ดีของลูกอืม
เลวร้ายของลูกใช่แต่ปัจจุบันนี้พ่อแม่จำนนต่อความเลวร้ายของลูกเยอะมาก
นะ เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องยากหน่อยนะอย่างง่ายนะ
เนี่ยอย่างรูปรูปพ่อรูปอย่างเงี้ยอยากจะรู้นะถ้าพ่อแม่ได้เห็นเนี่ยพูดอะไรไหม
น่าจะทำยังไงจริง
หรือว่าดีใจลูกทำเงินมาให้
พ่อแม่ก็คงกลับอายขายหน้ากันนะเนาะ
ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะพี่ไม่แน่ใจนะ ว่าจะเป็นกันทุกคนหรือเปล่าว่าอะไรขายหน้าแต่บางคนดีใจลูกหาเงินได้
พ่อแม่เดี๋ยวนี้ก็ประหลาดใช่อ่ะข้อความต่อไปเลยคุณผู้ชม เสื้อสวยให้ซูมเสื้อใกล้ๆเขาบอกอย่างนี้
นี่เหรอ
วันนี้วันนี้ลายสวยจริงๆใช่ตอนตอนเจอ
นี่ผ้าพันคอผืนนี้สองร้อยบาท
เห็นไหม มันขึ้นอยู่กับรสนิยม
สองร้อยบาทแล้วพี่ก็ไปซื้อผ้าพวกนี้นะคะ ก็คือราคาประมาณสัก
มาตา
หลาละร้อยสองร้อยเนี่ย
นี่คุณผู้ชม
แล้วก็ไปจ้างคนตัดพันห้า
คุณผู้ชมเนี่ยเขาชมละเอียดเห็นไหมอาจารย์บอกว่าไม่ต้องซื้อของแพง
เบ็ดเสร็จไม่ถึง สองพันค่ะ
เอ อ
ออกแบบเอง
คุณผู้ชมทำสามารถเลียนแบบเราได้อ่ะก็ต่อไป
พี่ซื้อที่ยูเนียนมอลล์
อ่า หลายรายการค่าแขกรับเชิญที่เราคุยกันทำไมครับด้วยคำถามโหดๆเพื่อเรียกเรตติ้งเห็นไหม
ใช่พี่บอกแล้วใครมาที่รายการเราเราต้องให้เขากลับบ้านไปอย่างสง่างาม
ใช่อย่างน้อยก็ได้ให้เขาตอบอะไรบางอย่าง
ไม่ใช่ ไม่ใช่กลับไปแล้วปรากฏเดินในซอยไม่ได้อีกต่อไปอย่าทำ
หรือไม่ก็คิดว่า เอ๊ะที่ไปพูดในรายการนั้นเหมือนยิ่งไปขยี้ความผิดของตัวเองให้เนาะ
ใช่อย่าทำให้เขาเสียหายไม่เอา
เนาะต้องช่วยกันแหละอ่ะข้อความต่อไปเลยเชิญครับ สอบถามอาจารย์ครับเรื่องการเปิดเครื่องเสียงดังทำไมคุณในเขตหมู่บ้านชุมชนทาวน์เฮาส์รับปีใหม่
ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีกฎหมายว่าทำเสียงดังได้แค่ไหน
ครับ ครับ
ถ้าจะดังเกินกว่านั้นต้องขออนุญาตค่ะ
เนาะ
ขออนุญาตเป็นเรื่องเป็นราว
แต่ช่วงนี้ก็อาจจะรำคาญกันหน่อยเพราะว่าก็เริ่มแบบตึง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 กันไปเรื่อยๆแล้วอาจารย์
แต่ก็อย่างนี้นะ เราถือซะว่าเป็นเทศกาล
ครับ
นะคะถ้าเขาไม่ได้ทำทุกวี่ทุกวันเนี่ยคงไม่เป็นไร
เนาะ
เหมือนว่าตอนสมัยพี่เรียนหนังสือเนี่ยมันก็มีข้างห้องเปิดเพลงดังมากพี่ก็อยู่ด้านซ้ายอีกคนอยู่ด้านขวาห้องตรงกลางมันดังมากไอ้คนที่อยู่อีกข้างหนึ่งมันบอกว่า ฉันนะไม่รังเกียจที่เขาเปิดดังหรอก
ครับ
แต่ที่รังเกียจคือเขาเปิดเพลงเดียวตลอดเวลา
<laughs> ใช่บางทีรสนิยมก็ต่างกัน
คือบอกถ้าได้ฟังร่วมด้วยโดยการเปลี่ยนเพลงไปมาก็ดีเลย
ก็ยังดีกว่า
นี่มันเปิดเพลงรู้สึกจะเป็นเฮเลนเรดดี้ในสมัยนั้น ก็ฟังแต่เฮเลนเรดดี้อยู่ทุกวันฉันบอกเปิดดังฉันก็ไม่ค่อยหมายเท่าไหร่นะแต่ฉันหมายคือมันเปิดเพลงเดียวซ้ำซาก
อ่าคุณผู้ชมนี่ช่วงสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์เนี่ยฝากยาวเลยในเทปสุดท้ายของปีใหม่ก็ย้ำอย่างนี้ครับว่าสามมกราเนี่ยนะครับเรายังพบกันแน่นอนอยู่นะครับรายการของเราแต่คุณผู้ชมไปที่ Facebook ของเราหน่อยเรามีสิบสองเรื่องสุดดราม่าให้คุณผู้ชมไปช่วยกันออกสิทธิ์ออกเสียงหรือร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับเดี๋ยวสามมกราคมจะรวบรวมมาคุยกันนะครับวันนี้ก่อนจากกันเนี่ยย้ำกันอีกนิดนะครับว่าต้องขอขอบคุณดอกไม้สวยๆจากเมลโรสนะครับ chandelier สวยๆจากโฮมโปรแน่นอนว่าคืนสุดท้ายของปีของรายการเสรีดราม่าต้องให้อาจารย์เสรีส่งความสุขแล้วก็ข้อคิดดีๆในค่ำคืนนี้เชิญอาจารย์เสรีครับ
คืนวันนี้นะคะถือว่าเป็นรายการสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะว่าสำหรับวันอาทิตย์หน้าก็คือวันที่สามแล้ว ก็อยากจะบอกว่าในวาระที่เรากำลังจะสิ้นสุดปี สองพันสิบแปด และขึ้นปี สองพันสิบเก้า เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เรานั่งทบทวนสักนิดหนึ่งว่าปีที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่เราทำดีที่น่าจะต้องทำต่อไป มีอะไรบ้างที่เราทำแล้วเราเสียใจทำแล้วไม่สบายใจและเราควรจะแก้ไขอย่างไรในปีหน้าอย่าปล่อยให้หนึ่งปีผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ดีใจกับความดีความงามที่เราได้ทำหรือเราไม่ได้บทเรียนจากความไม่ดีที่เราได้ทำไปเพราะว่าคนเรานั้นชีวิตที่ผ่านไปนั้นมันคือประสบการณ์ที่เราควรจะมีการเรียนรู้การเรียนรู้แปลว่าอะไรคะแปลว่าเมื่อพบสิ่งไม่ดีจงเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อทำให้มันดีไปกว่าเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ